ข้อ 4 นะครับ อินทิเกรต x คูณกับ e ยกกำลัง 2x กำลัง 2 dx นะครับ นะข้อนี้นะครับก็คล้ายกับข้อที่ผ่านมาคือตัวแปร x ของเราเนี่ย มันคูณอยู่กับค่าคงที่ยกกำลัง ตัวแปรนะก็คือยกกำลัง 2x กำลัง2นะซึ่งกรณีอย่างนี้นะครับ เราบอกแล้วว่าการอินทิเกรตเนี่ยมันไม่มีสูตรการคูณนะเพราะฉะนั้นให้เราเปลี่ยนตัวแปรนะครับ นะ ให้เปลี่ยนตัวแปรโดยเลือกนะตัว 2x กำลัง2เป็นตัว u นะ ก็จะได้ให้ u เท่ากับ 2x กำลัง2จากนั้นให้เรา diff นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะ du by dx เท่ากับ d by dx ของ 2x กำลัง2เสร็จแล้วให้เราทำการ diff นะครับ ก็ diff 2x กำลัง2ก็จะได้ 4x กำลัง1นะครับ เสร็จแล้วให้ย้าย dx เนี่ย ตัวนี้นะครับมาคูณ dx ฝั่งนี้ก็จะเป็น du จากนั้นให้เราย้าย 4x นะจากคูณย้ายมาหาร du นะครับ เราก็จะได้ dx ออกมาเท่ากับ du ส่วนด้วย 4x นะ เสร็จแล้วให้เรา กลับเข้าไปแทนนะ เอาเข้าไปแทนค่า ในโจทย์นะครับนะจากโจทย์เนี่ย นะ จากโจทย์ก็คือนะจาก อินทิเกรต x คูณอยู่กับ e ยกกำลัง 2 x กำลัง2 dx นะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรตนะ x e ยกกำลังนะ 2x กำลัง2ก็คือตัว u นะครับ du by du by 4 ส่วนด้วย 4x นะครับ ก็คือ dx ของเราเนี่ย ตัว dx ของเราเนี่ย มันก็คือมีค่าเท่ากับ du ส่วนด้วย 4 dx ส่วนด้วย 4x นะ จากนั้นเนี่ย เราอินทิเกรต e ยกกำลัง u เทียบกับ du เนี่ย มันก็คืออินทิเกรตได้ แต่ก่อนอื่นนะ ให้ตัดก่อนเนาะ ตัด x แล้วเราก็ดึง 4 ออกมาครับ จริงๆ มันคือ1ส่วน4นะ1ส่วน4แล้วก็อินทิเกรต e ยกกำลัง u นะ e ยกกำลัง u ก็จะได้ e ยกกำลัง u นะ อินทิเกรตนะครับ ฟังก์ชัน exponential ที่เป็นตัว e เนี่ย ก็จะได้ตัว e นะครับ แล้วก็บวกด้วย 4 นะ ก็จะได้เป็น e ยกกำลัง u ส่วน4นะ เราก็เปลี่ยนตัวแปรกลับมานะครับเป็น e ยกกำลัง u u คือ 2x กำลัง 2 ส่วนด้วย 4 บวก 4 นะก็เป็นการอันจบนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าจำสูตรให้ได้นะจำสูตรให้ได้แล้วก็ฝึกทักษะ นะการอินทิเกรตนะเพื่อให้มันคล่องขึ้นนะครับ